ตอนนี้ผมก็มาอยู่ทางฝั่งของ 320D นะครับ เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ เก่านอกนะครับของแท้เลยญี่ปุ่นแท้นะครับ อันนี้นะครับสเปคญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็เปลี่ยนบุ้งกีใหม่นะครับบุ้งกีก็ น่าจะ 1.1 คิวนะครับ เป็นสเปค ของบุ้งกีนี้น่าจะเป็นของ C หรือเปล่าแคท C นะครับ หน้าตาเหมือนแคท C นะครับบุ้งกีนะครับ โอ้มีอาการโดดนะครับอ๋อแคท ญี่ปุ่นแท้นะครับ ใบแท็กก็จะเล็กหน่อยนะครับเป็นเช็คนอกนะครับสเปคนอกก็ใบแท็กเล็กนะครับ อันนี้ก็ได้ข่าวมาว่าครับแกซื้อมาของบริษัททวินนะครับ ขายต่อนะครับให้เวิร์ดคาร์นะครับ บูมกับอาร์มก็จะ เล็กนิดนึงครับของญี่ปุ่นครับดูครับ ถ้าเป็นของสเปคไทยครับอาร์มจะใหญ่นะครับ แต่ว่าสูงก็เท่าๆกันนะครับดูนะครับ แต่ว่ามันดู เล็กใหญ่เท่านั้นเองครับอาร์มนะครับ บูมน่าจะเท่ากันนะครับดูที่อาร์มนะครับจะ เปลี่ยนไปนะครับรู้สึก ที่เพิ่งถ่ายเสร็จนะครับแนวอ้วนเรานะครับ ก็10 ล้อก็มาคิวครับ ยาวๆเลยครับ โอ้เนี่ยครับจัดเต็มนะครับ งานเหมา โอ้นี่ก็ฟันแหลมอยู่ครับ ดีเรานะครับ น่าจะเป็นสเปคของแคทซีหรือเปล่าบุ้งกีนะ สเปคนอกครับก็จะมี ตัวห้อยอยู่นะครับที่ หลังของบุ้งกีนะครับ โอ้โห ดูอยู่เหมือนกันครับ อ๋อขุดเลยนะครับ โอ้อาการโหลดครับ โอ้ น่าสงสารนะครับโอ้โหมาอาการโหลดแบบนี้นะครับ แต่ว่าเข้านะครับสุดนะครับ โอ้นี่ก็เจอแข็งแบบ ดินด้านนะครับเป็นแผ่นๆนะครับ ไม่มีหินนะครับแต่ว่ามันเป็นก้อนแข็งครับรวมตัวกันนะครับ อันนี้ก็6 ล้อครับยางแตกครับระเบิดเลยครับดูควันนะครับ แตกไปหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชม เก่านอกของเราก่อนนะครับ ผมลงมาดูนะครับโชเฟอร์นะครับ สเปคนอกก็จะมีครับ คอนะครับห้อยอยู่นะครับเอาไว้ยกของครับ ใส่สลิงครับใส่เชือกครับ ติดมากับรถแล้วนะครับไม่ได้ติดตั้งใดๆนะครับ โอ้อาการโหลดครับ แต่ว่าเข้าอยู่นะครับโหลดนะครับ โอ้ โห รวม นี่ขนาดโหลดนะครับ ยังขนาดนี้เลยนะครับถ้าเครื่องไม่โหลดนะครับ โอ้โห คง กระจุยกระจายแน่นอนครับลูกรัง ก็ตักดินที่ง่ายๆก่อนนะครับลูกรังครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ เหมือนที่เขาเกาไว้แล้วนะครับ โอ้ อืม โอ้ โอ้ ต้องผ่านไปเช็ด นิดหน่อยนะครับ ไม่ไหวนะครับทำงานแบบนี้นะครับทำงานหนักรถโหลดนะครับ มันจะขัดใจนะครับช้านะครับ ขับไม่สนุกเลยนะครับ โอ้ เอาให้หนำใจเลยนะครับ จัดระเบียบนิดหน่อยนะครับกลัวหล่นข้างทางครับ โอเคครับให้สัญญาณแล้วนะครับ โชเฟอร์อยู่ไหนนะครับ เอียงเลยครับเข้ามา โอ้ ก็เกาก่อนนะครับ ให้น้ำมันโอ้โหลดนะครับโหลดนะครับ ขนาดนี้เลยนะครับ โอ้ ต้องให้แมวอ้วนอยู่ตรงนี้ครับถึงจะถูกนะครับ ดูครับหินนะครับโอ้ สุดจัดใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ แตกหนึ่งเลยนะครับ ต้องไปเปลี่ยนยางก่อนนะครับ โหลดนะครับ โอ้โหโหลดนะครับโหลดนะครับ ออกมาเป็นแผ่นเลยก้อนใหญ่เลยครับโหลด น่าจะเป็นยางฝั่งนอกนะครับที่แตกครับฝั่งคนขับนะครับ นี่ก็